สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะทุกๆท่านเลย ไม่ว่าคุณจะเป็น subscriber ของช่องอยู่แล้ว หรือว่าจะเป็นผู้ชมใหม่ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่กดเข้ามารับชมรับฟังนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ ก็วันนี้ค่ะ เมย์จะ มาเปิดดวงนะคะ ให้กับคุณนะ เป็น EP ใหม่นะคะ กับสาส์นจากพระแม่กาลีนะคะ ที่จะส่งให้กับคุณนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้นะคะ เดี๋ยวจะเป็นตอนใหม่นะคะ เป็น EP ใหม่ที่จะทำมอบให้กับคุณนะคะ เป็นสาส์นจากพระแม่กาลีที่จะส่งถึงคุณนะคะ ในทุกๆเดือน คุณจะได้รู้ว่าท่านต้องการที่จะสื่อสารอะไรกับคุณ และ ท่านต้องการที่จะเตือนอะไรกับคุณนะคะ อย่าลืมนะว่าไม่สุ่มพลังงานอ่านเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะคะ ไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิดของคุณในการทำนายดวง อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เป็นเรื่องปกติมากๆ ย้ำทุกคลิป และที่สำคัญนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับคุณในทุกๆคลิปนะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเมย์จะมี pick a card นะคะ มาให้คุณนะคะ ได้เลือกกันนะ โอเค วันนี้นะคะกับ 3 ตัวเลือกนะคะ ที่ นำมาให้คุณเลือกเนาะ ก็คือกองแรกนะคะ ตัวเลือกที่1นะคะ ก็จะเป็นฝั่งนี้นะคะ ตัวเลือกที่1นะ จะเป็น ไพ่ใบนี้นะคะ1นะ อันนี้นะคะ คือตัวเลือกที่2 เห็นไหมเอ่ย โอเค แล้วก็อันนี้นะคะ จะเป็นตัวเลือกที่3นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเมย์จะใช้ไพ่ทาโร่นะคะในการเปิดทำนายดวง ถ้าเกิดว่าคุณนะคะต้องการที่จะทำนายดวงส่วนตัวโดยการใช้ไพ่กาลีออราเคิลนะคะ สามารถที่จะติดต่อหาแอดมินเพจนะคะมูพาราไดซ์ร้านค้าของคนสายมูก่อนนะ ก่อนที่จะมา เปิดดวงกับเมย์นะคะ ก็ไปจองคิวกันตรงนั้นชำระเงินกับแอดมินนะคะ โอเค ก็จะ เป็นการเปิดดวงด้วยไพ่กาลีออราเคิลนะคะทุกคนค่ะ โอเค เลือกได้หรือยัง ถ้าเกิดว่าเลือกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อนะคะกับ การเปิดดวงให้กับชาวกองที่1หน่อยนะคะ เอาไว้ตรงนี้ได้ไหมโอเค เดี๋ยวเมย์ขอดู โอ้ย เดี๋ยวเมย์ขอดูไพ่ใบแรกให้กับคุณหน่อยนะคะแม่ท่านอยากจะ บอกอะไรกับคุณนะ เตรียมตัวนะคะ ได้เวลานะคะที่คุณจะต้องเตรียมตัวแล้วนะคะ คุณชาวกองที่1นะ ไม่ว่าณเวลานี้ค่ะ คุณจะต้องเจอกับอะไร หรือว่าไม่ว่าณเวลานี้ค่ะ คุณกำลังเผชิญกับ เรื่องราวเหตุการณ์อะไรอยู่นะคะ มันถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะคะสำหรับสิ่งใหม่ๆ สิ่งต่างๆ บททดสอบใหม่ๆ ที่จักรวาลกำลังจะส่งมาให้คุณ เพราะฉะนั้นนะคะ ได้เวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะต้องเตรียมพร้อม เตรียมตัวรับสิ่งต่างๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะ เดี๋ยวเรามาขยายกันหน่อยค่ะว่าเตรียมตัวสำหรับอะไรนะ คุณชาวกองที่1ค่ะ คุณจำเป็นที่จะต้องเตรียมตัวสำหรับบททดสอบจากจักรวาล จากพระเจ้า จากโชคชะตาที่กำลังจะส่งมอบมาให้คุณ สิ่งที่ คุณต้องให้ความสำคัญมาเป็นอันดับแรกเลยนะคะ นั่นก็คือศีลธรรม อยากให้คุณรู้ไว้นะคะว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว สิ่งที่คุณทำจะ ส่งผลกับคุณนะ เดี๋ยวคุณจะได้บททดสอบจากจักรวาลนะคะ คุณชาวกองที่1พระแม่ท่านนะคะ อยากที่จะบอกกับคุณนะ ว่าไม่ว่าในเวลานี้ค่ะ คุณจะรู้สึกเสียใจ หรือ คุณจะรู้สึก ท้อ อยากให้คุณนะคะ รู้เอาไว้นะ ว่านี่คือบททดสอบจากจักรวาล คุณจำเป็นที่จะต้องฝ่าฟันทุกๆอุปสรรคไปด้วยตัวคุณเอง เมย์แค่รู้สึกว่าปัญหาที่มันเข้ามาค่ะ คุณจำเป็นที่จะต้องฝ่าฟันมัน อย่าหนีปัญหา เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหนีปัญหาค่ะ เดี๋ยวปัญหามันจะกลับ เข้ามาสู่คุณในแบบที่มันจะใหญ่กว่าเดิม คุณอาจจะได้เจอบททดสอบที่เกี่ยวกับความรักด้วยนะ สำหรับบางท่านนะคะ ไม่อยากให้คุณนะ หนักแน่นในเรื่องของศีลธรรม แล้วก็หนักแน่นในเรื่องของ ความดีที่คุณได้ทำมา ขอให้คุณรู้ไว้นะคะ ว่าความดีจะเป็นแสงสว่างให้กับชีวิตของคุณ คุณอาจจะต้องได้เจอกับบททดสอบที่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจ เป็นสถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจมากๆ แล้วก็อยากที่จะหลุดพ้นณช่วงเวลานี้ไปให้เร็วที่สุด แต่แม่ท่านนะคะ บอกกับคุณว่า ไม่ว่า ชีวิตของคุณณเวลานี้หรือว่าต่อจากนี้อะค่ะ จะต้องเจอกับเหตุการณ์ที่ทำให้คุณเสียใจมากแค่ไหน ขอให้คุณรู้ไว้นะคะ ว่าคุณจะยังคงมีสิ่งดีๆ อยู่ในหัวใจของคุณ อย่างน้อยๆก็มีความดีของคุณที่อยู่ในใจของคุณ คนน่ารักอย่างคุณ คนดีอย่างคุณ จำเป็นที่จะต้องได้รับสิ่งที่ดีเสมอ มันจะเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นแหละค่ะ ที่คุณรู้สึกเสียใจ ที่คุณรู้สึกเศร้าใจทุกข์ใจ แล้วก็อยากที่จะผ่านพ้นจากปัญหานี้ไปให้ได้ สุดท้ายแล้วคุณจะผ่านไปได้นะคะ ขอเพียงแค่คุณหนักแน่นในตัวเอง แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองว่าสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆ จะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณอยู่ จะคอยปกปักรักษาคุณ และชี้ทางสว่างให้กับคุณ ช่วงเวลาที่คุณจะต้องเผชิญกับความทุกข์ใจ แล้วก็ความเสียใจ อยากให้คุณอดทนไว้นะคะ แล้วก็อยากให้คุณเชื่อว่าความแข็งแกร่งที่อยู่ในใจของคุณจะถูกปลุกขึ้น และจะนำพาชีวิตของคุณให้ก้าวไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ความสุข ความสมหวัง และสิ่งดีๆที่กำลังรอคุณอยู่ เพียงแค่ณช่วงเวลาหนึ่งอะค่ะ คุณอาจจะเจอสิ่งของหรือว่าคุณอาจจะเจอบางสิ่งที่ไม่ได้ถูกใจคุณหรือว่ามันไม่ใช่ของของคุณเท่านั้นเอง ขอให้คุณนะคะ รู้สึกว่า สิ่งที่ไม่ดี อยากให้คุณไล่มันออกไปจากชีวิต คุณรู้อยู่แล้วว่าอะไรทำแล้วจะดี อะไรทำแล้วมันจะส่งผลให้ชีวิตของคุณไม่ดี เพราะฉะนั้นนะคะ อยากให้คุณ ตระหนักแล้วก็จดจำนะคะ ในเรื่องของศีลธรรมให้มากๆ มันมีเกณฑ์แหละที่จะมีใครเข้ามาในชีวิตของคุณ เพื่อที่จะมาสร้างความทุกข์ใจให้กับคุณ จะมาสร้างความเสียใจให้กับคุณ อยากให้คุณนะคะ เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณ เทวดาประจำตัวคุณ แม้กระทั่งแม่กาลีอะค่ะ เขาจะคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่นะ เขาจะคอยชี้ช่องทาง แล้วก็แสงสว่าง มอบแสงสว่างนะคะ ให้กับคุณนะ คุณชาวกองที่1 แต่จากหน้าไพ่เนี่ย ชัดเจนมากค่ะว่าเดี๋ยวจะมีใครบางคนเข้ามาทำให้คุณรู้สึกเสียใจ แล้วก็เข้ามาสร้างปัญหาให้กับชีวิตของคุณ แต่สุดท้ายแล้วค่ะ ปัญหาในครั้งนี้มันจะจบลง และชีวิตของคุณจะสวยงามอีกครั้งหนึ่ง ชีวิตของคุณนะคะ จะเบ่งบานเหมือนดอกไม้นะ ที่มันได้รับน้ำฝนน่ะ คุณจะรู้สึกมีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอเพียงแค่อดทนณช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น เดี๋ยวสิ่งดีๆนะคะ จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ นี่คือบททดสอบจากจักรวาล เขาเข้ามาทดสอบคุณ ทดสอบความแข็งแกร่งของคุณ แล้วก็ทดสอบในเรื่องของศีลธรรมของคุณด้วยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ อยากให้คุณ พยายาม อดทนกับสิ่งต่างๆ ที่ มันถาโถมเข้ามาในหัวใจของคุณ ในความรู้สึกของคุณ ขอให้คุณนะคะ หมั่นรดน้ำพรวนดิน แล้วก็ ให้ปุ๋ย กับต้นไม้ของคุณ ต้นไม้ของคุณนั้นมันก็หมายถึงจิตใจของคุณ ความน่ารักของคุณ ความดีของคุณ หมั่นรดน้ำให้มันนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยให้มัน ไม่ว่าแมลงอ่ะ มันจะมาทำร้ายต้นไม้ของคุณอ่ะ มากแค่ไหน ขอให้คุณยึดมั่นในความดี และศีลธรรมที่คุณมี แล้วเดินไปตามเส้นทางของคุณ และเดี๋ยวคุณจะได้พบเจอกับแสงสว่าง แล้วก็ความดี ความน่ารักของคุณนะคะ จะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่สวยงามในชีวิตของคุณ มันจะเป็นเพียงแค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นค่ะ คุณชาวกองที่1นะ เมย์อยากให้คุณนะคะ อดทนกับทุกๆปัญหาที่คุณกำลังจะได้เจอ มีเกณฑ์มากว่าคุณจะได้เจอกับใครบางคนที่เขาจะเข้ามาสร้างประเด็น สร้างปัญหา สร้างดราม่าให้กับชีวิตของคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่างกับที่เมย์บอกว่ามันเป็นบททดสอบ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันคือสิ่งที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่คุณจะต้องทำนั่นก็คือเผชิญหน้ากับมัน และยอมรับมัน และเดี๋ยวคุณจะผ่านได้ คุณจะผ่านได้ในทุกๆสถานการณ์ ด้วยความดีของคุณ ด้วยศีลธรรมของคุณ เมย์ย้ำอีกทีนะ ด้วยความดีของคุณ ด้วยศีลธรรมของคุณ ก็จะประมาณนี้นะคะ คุณชาวกองที่1นะ ผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วย เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ อยากให้สารนี้ส่งถึงคุณจริงๆ เพราะว่าในบางท่านคุณอาจจะได้เจอกับบททดสอบนี้แล้ว แต่อยากให้คุณเชื่อไว้นะคะว่าแม่ท่านจะคงประทานความแข็งแกร่งที่อยู่ในจิตใจของคุณให้กับคุณเสมอนะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่2ตัวเลือกที่2นะคะ หรือว่าเลือกไพ่ใบนี้นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเมย์ขอเปิดไพ่ใบแรกให้กับคุณหน่อยนะคะ กับสิ่งที่คุณต้องรู้นะ ลืมเก็บ ของกองที่แล้วนะคะ คุณชาวกองที่2คะเมย์แค่รู้สึกว่าแม่ท่านกำลังจะบอกกับคุณว่าในบางเรื่องเนาะ คุณกำลังแบบ เพ้อฝัน <laughs> จริงๆ หมายถึงว่าความฝันนะคะมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะไรอะค่ะ แต่ว่า แม่ท่านนะคะอยากให้คุณแบบลุกขึ้นมาอยู่กับความเป็นจริงด้วยนะคะ คุณเพ้อฝันได้ คุณนึกถึงคุณจินตนาการถึงเรื่องราวต่างๆได้ แต่ทีเนี้ยค่ะประเด็นเลยคือคุณจะต้องมองให้เห็นในความเป็นจริงด้วยนะสำหรับบางท่านนะคะ แม่ท่านอยากแนะนำให้คุณพักผ่อน พักผ่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าในบางเรื่องที่คุณรู้สึกว่าเหนื่อยจังเลย ในบางวันที่คุณรู้สึกว่าโหหมดแรงจังเลยอะค่ะ แม่ท่านนะคะอยากให้คุณพักผ่อนบ้าง แล้วก็อยากให้คุณนะคะอยู่นิ่งๆ ลองใช้สติปัญญา ลองใช้ความคิดดู ลองพักสมอง แล้วก็ลองอยู่กับตัวเอง ลองใช้สติปัญญาคิดว่า เราจะทำยังไงต่อไป แบบลองอยู่นิ่งๆ อยู่กับตัวเองอะค่ะ ลองใช้สติปัญญาคิดในเรื่องของตัวเองที่ไม่ได้แบบฟุ้งซ่าน ที่ไม่ได้แบบคิดในเรื่องของคนอื่นอะคุณเข้าใจที่เมย์พูดใช่ไหม หมายถึงว่า แม่ท่านนะคะอยากให้คุณอยู่กับ การโฟกัสที่ตัวเอง พักผ่อนแล้วก็แบบโฟกัสในเรื่องราวของตัวเอง ไม่แบบฟุ้งซ่านมากเกินไป แล้วก็พยายามคิดเรื่องของตัวเอง คิดจินตนาการในเรื่องที่ดี แล้วก็ทำให้คุณมีความสุขอะค่ะ ลองใช้สติปัญญา ลองใช้ความคิดสักนิดหนึ่งว่า หลังจากวันเนี้ย พรุ่งเนี้ยคุณจะทำอะไรดีนะที่เกี่ยวกับตัวเอง พรุ่งเนี้ยคุณจะทำอะไรดีๆ เพื่อตัวเอง อะไรประมาณนี้ค่ะ ไม่ไปคิดฟุ้งซ่านหรือว่าไม่ไปคิดในเรื่องของคนอื่นนะคะ หรือว่าไม่คิดในเรื่องที่ทำให้ตัวเองรู้สึกแย่อะค่ะ แม่ท่านอยากที่จะให้คุณนะคะพักผ่อนให้มากๆ แล้วก็อยากให้คุณนะคะ รู้สึกผ่อนคลายกับชีวิตในทุกๆวันในบางวันที่คุณรู้สึกว่ามันหนักหน่วงจังเลยหรือว่าแบบมันเหนื่อยจังเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเมย์ขอไพ่ทาโร่ขยายให้เมย์หน่อยนะโอ้ไพ่หล่นเดี๋ยวสักครู่นะคะ คุณชาวกองที่2คะสารจากแม่ท่านนะ แม่ท่านอยากจะบอกกับคุณว่าเรื่องในอดีตอะค่ะที่มันผ่านมาแล้วอยากให้คุณอะปล่อยผ่านไป มีแนวโน้มสูงมากนะว่าเดี๋ยวสิ่งเก่าๆที่มันเคยสร้างประเด็นสร้างปัญหาให้กับคุณนะเดี๋ยวมันจะกลับคืนมาสู่ชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งทีนี้แม่ท่านนะคะอยากที่จะบอกกับคุณว่าเรื่องที่ไม่ดีเรื่องที่มันผ่านไปแล้วอะค่ะปล่อยให้มันผ่านไป ปล่อยให้มันผ่านไปเลยค่ะคุณแยกแยะออกว่าเรื่องไหนคือเรื่องที่ดีและเรื่องไหนคือเรื่องที่ไม่ดีสำหรับชีวิตคุณเพราะฉะนั้นนะคะแม่ท่านอยากให้คุณโฟกัสในเรื่องดีๆ อยากให้คุณนะคะเก็บเรื่องดีๆเอาไว้นะคะคุณชาวกองที่2นะ ทีนี้ค่ะประเด็นเลยอะคือ เรื่องบางเรื่องคุณจำเป็นที่จะต้อง ไปต่อกับมัน หมายถึงว่าอยากให้คุณนะคะไปต่อในเรื่องราวของคุณ อย่าไปโฟกัสกับสิ่งต่างๆที่มันเคยสร้างประเด็นสร้างปัญหาแล้วก็เรื่องในอดีตอะค่ะที่มันเป็นตัวฉุดรั้งคุณไม่ให้คุณไปเติบโตเรื่องบางเรื่องที่เป็นเรื่องในอดีตอะค่ะที่มันยังคงส่งผลต่อหัวใจของคุณต่อความคิดของคุณแม่ท่านบอกว่าอยากให้คุณนะคะปลดปล่อยไปทิ้งมันไปอดีตต่างๆที่มันเคยสร้างประเด็นสร้างปัญหาถึงเวลาแล้วค่ะที่คุณจะต้องปลดปล่อยมันทิ้งไป ขอให้คุณนะคะใช้ความแข็งแกร่งความอดทนที่คุณมีที่แม่ท่านประทานให้ทำให้ชีวิตของคุณนะคะเดินไปข้างหน้าแล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆอย่าไปโฟกัสในเรื่องของ คนเก่าๆในชีวิตของคุณหรือแม้กระทั่งเหตุการณ์เก่าๆที่เคยเกิดขึ้นในอดีตแม่ท่านอยากให้คุณไปต่อในเรื่องราวของตัวเองในเส้นทางของตัวในเส้นทางที่คุณเลือกในเส้นทางของตัวคุณเองอะค่ะ แม่ท่านนะคะอยากให้คุณนะคะเติมไฟให้กับตัวเองแล้วก็คอยรดน้ำต้นไม้ที่คุณปลูกมันไว้อะค่ะต้นไม้ในที่เนี้ยแม่ท่านหมายถึงจิตวิญญาณความกล้าหาญความเก่งของคุณแม่ท่านนะคะอยากให้คุณนะคะรดน้ำมันซะแล้วก็ไปต่อกับชีวิตของตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะมันมีเวลาเป็นของมันตอนที่คุณปลูกต้นไม้เนี่ยคุณปลูกจากที่มันเป็นเมล็ดอะคุณก็จะต้องรอให้มันกลายเป็น ต้นไม้คุณถึงจะได้รับดอกจากมันไม่ใช่ว่าคุณลงเมล็ดวันนี้วันพรุ่งนี้คุณจะได้รับดอกของมันไม่ใช่คุณจำเป็นที่จะต้องให้เวลาแห่งความสำเร็จแต่ทุกๆขณะอยากให้คุณอย่าหยุด ใช่การที่คุณปลูกต้นไม้อะค่ะคุณอาจจะต้องรอผลผลิตของมันคุณอาจจะต้องรอดอกจากมันแต่ การที่คุณปลูกต้นไม้เนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้องเติมปุ๋ยให้มันตลอดแล้วก็รดน้ำให้มันตลอดพรวนดินให้มันตลอดถูกไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะความสำเร็จของคุณสิ่งที่คุณปรารถนามันจำเป็นที่จะต้องลงมือทำแล้วก็ทำอย่างสม่ำเสมอ ทำไปเรื่อยๆเพื่อที่ให้ตัวคุณนะคะผลักดันไปจนถึงความสำเร็จที่อยู่ปลายทางของคุณ คือเมย์กำลังจะบอกกับคุณว่า ใช่ การที่คุณโฟกัสไปที่เป้าหมายของตัวเองอะค่ะ มันเป็นเรื่องที่ดี แต่คุณอย่าลืมนะว่าเป้าหมายที่มันอยู่ห่างไกลจากคุณณเวลาเนี่ย มันจำเป็นที่จะต้องใช้ปัจจุบัน คุณจำเป็นที่จะต้องทำปัจจุบันให้มันดี คุณจำเป็นที่จะต้องเก็บเรื่องราวระหว่างทางของคุณด้วย การที่คุณโฟกัสที่เป้าหมายของคุณแล้วไปอย่างเดียวโดยที่คุณไม่ได้เรียนรู้ คุณไม่ได้ปรับเปลี่ยนแบบแผน คุณไม่ได้วางแผน มันจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นแม่ท่านนะคะ อยากให้คุณรู้แล้วก็เข้าใจว่าการที่คุณจะปลูกต้นไม้สักต้นหนึ่งเนี่ยให้มันโตอ่ะ คุณจำเป็นที่จะต้องใส่ปุ๋ยพรวนดินรดน้ำมันในทุกๆวัน เหมือนกันค่ะ กับความสำเร็จของคุณน่ะ ถ้าวันเนี้ยคุณเอาแต่เพ้อฝันว่า ฉันจะต้องมีนู่นนั่นนี่ในอนาคต แต่ณปัจจุบันเนี่ยคุณยังไม่เปลี่ยนอะไร คุณยังใช้ชีวิตเหมือนเดิม คุณยังทำมันไปแบบเดิมๆ โดยที่คุณไม่ได้ไขว่คว้า คุณไม่ได้ลงทุนลงแรงกับมันเนี่ย มันจะทำให้คุณได้สิ่งที่คุณต้องการนะคะ อย่างยากเย็นมาก หรืออาจจะไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นนะคะ ช่วงระยะเวลาที่คุณเดินไปข้างหน้าเพื่อที่จะไปพิชิตเป้าหมายของตัวเองอ่ะ คุณจำเป็นที่จะต้องลงทุนลงแรง ใช้สติปัญญา แล้วก็ใช้ความรู้ความสามารถที่คุณมี เพื่อที่จะไปพิชิตมันนะ เพราะฉะนั้นน่ะ การที่แม่ท่านออกมาบอกคุณณเวลานี้อะค่ะ หมายถึงว่า การที่คุณไม่ทำอะไรเลย การที่คุณเอาแต่เพ้อฝัน หรือการที่คุณเอาแต่จินตนาการแล้วไม่ลงมือทำเนี่ย มันไม่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้คุณต้องลงมือทำ และทุกๆครั้งที่คุณลงมือทำอะค่ะ อย่าย่อท้อ อย่ายอมแพ้ อดทนทำต่อไปเพื่อให้ประสบความสำเร็จ สิ่งสุดท้ายแล้วอะค่ะ คุณจะได้รับชัยชนะที่คุณอยากที่จะได้ คุณจะได้รับความสำเร็จอย่างที่คุณปรารถนา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ สิ่งที่คุณจะได้นั่นมันมาจากการที่คุณอดทนลงมือทำ และใช้ความรู้ของคุณพัฒนาตัวคุณเอง เพื่อที่จะทำให้คุณนะคะ ไปถึงจุดมุ่งหมายของคุณ และให้คุณนะคะได้รับชัยชนะ อย่างกับที่บอกอะค่ะ ว่าการที่คุณปลูกต้นไม้เนี่ย มันไม่ได้แบบคุณจะได้ดอกมันภายในวันสองวัน การที่คุณจะประสบความสำเร็จ มันมีเวลาของมัน และคุณก็จะต้องให้เวลาแห่งความสำเร็จอะค่ะ ให้ต้นไม้ของคุณเนี่ยมันได้เติบโต ให้การลงทุนลงแรงของคุณ ให้ความพยายามของคุณ มันได้เติบโตนะคะ คุณชาวกองที่2 เพราะฉะนั้นน่ะ แม่ท่านถึงพยายามที่จะส่งสารกับคุณว่า ถ้าคุณอยากได้บางสิ่งบางอย่าง คุณต้องลงมือทำ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ และไม่มีอะไรนะคะ ได้มาจากการที่คุณนั่งเพ้อฝัน ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องเกิดจากการพยายามของคุณ การลงทุนลงแรงของคุณ ความรู้ของคุณ การที่คุณจะพยายามพิชิตเป้าหมายของตัวเอง เหนื่อยคุณแค่พัก แต่อย่าหยุด เหนื่อยให้พักนะคะ แต่อย่าหยุด คุณต้องไปต่อกับเส้นทางที่คุณจะต้องเดินไป กับเป้าหมายที่คุณกำลังอยากที่จะได้กับเป้าหมายที่คุณกำลังจะพิชิตมันนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าคุณอยากได้คุณต้องพยายาม ไม่เพ้อฝันอย่างกับที่เคยบอกว่าเรื่องราวในอดีตคุณจำเป็นที่จะต้องทิ้งมันไปด้วยอย่าให้มันฉุดรั้งการเติบโตของคุณอย่าให้แมลงหรือว่า ดินที่มันเคยแข็งกระด้างก่อนหน้านี้มาทำร้ายต้นไม้ของคุณเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณได้เจอดินที่มันแข็งมากๆแล้วมันไม่เหมาะสำหรับการปลูกต้นไม้ของคุณนะคะคุณจำเป็นที่จะต้องศึกษาว่าต้นไม้ชนิดเนี้ยมันต้องใช้ดินอะไร และก็เอาดิน ที่ต้นไม้ต้องใช้อะค่ะที่เหมาะสมกับต้นไม้มาลงมันซะมาทับมันไปซะแล้วก็ทำให้ต้นไม้ของคุณนะคะมันเติบโต เพราะฉะนั้นอย่าให้อดีต มาฉุดรั้งคุณถ้าคุณมีเป้าหมายและคุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จอย่าเพ้อฝัน คุณอาจจะจินตนาการได้ทำความฝันของคุณให้เป็นจริงด้วยการลงมือทำและพยายามโอเคไหมคะเหนื่อยอะพักได้แต่อย่าหยุดอันนี้คือสิ่งที่แม่ท่านอยากที่จะบอกกับคุณถ้าคุณเหนื่อยคุณพักสักนิดหนึ่งค่ะ แล้วไปต่อกับชีวิตของคุณไปต่อกับเส้นทางที่คุณกำลังจะเดินไปข้างหน้าไปต่อกับสิ่งที่คุณเลือกเส้นทางที่คุณเลือกนะคะคุณชาวกองที่2เป็นกำลังใจให้นะคะผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคนที่เลือกไพ่กองที่3ตัวเลือกที่3นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะคะว่าสารจากพระแม่ท่านนะต้องการที่จะบอกอะไรกับคุณเดี๋ยวเมย์ขอไพ่ใบแรกนะคะให้กับคุณก่อนเลยนะคุณชาวกองที่3นะคะ เรื่องบางเรื่องนะคะไอเดียบางไอเดียเนี่ย มันจำเป็นที่จะต้องพักผ่อนนะไม่บอกเลยทำไมไม่ถึงพูดแบบนี้เพราะว่าในบางท่านนะคะณเวลาเนี้ยที่คุณรู้สึกว่าหาทางออกให้กับชีวิตไม่ได้คิดงานไม่ออกหรือว่าไม่รู้ว่าชีวิตตัวเองต้องไปยังไง พักผ่อนค่ะในบางท่านคุณเจอกับ สถานการณ์ที่ทำให้คุณคิดมากแล้วก็ทำให้คุณคิดไม่ออกกับเรื่องบางเรื่องที่ คุณจะต้องแก้ไขปัญหาแม่ท่านนะคะแนะนำว่าให้สบายใจให้ผ่อนคลายพักผ่อนตัวเองการพักผ่อนเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพักผ่อนอย่างเต็มที่สมองของคุณนะคะมันจะทำงานอย่างเต็มที่อันนี้ไม่ได้พูดในเรื่องของแบบ ในเรื่องของการดูดวงนะแต่พูดในเรื่องของวิทยาศาสตร์ด้วย เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกำลังเผชิญอยู่กับ เหตุการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกหาทางออกไม่ได้คิดนู่นคิดนี่ไม่ออกอะค่ะ พักผ่อนนะคะในบางท่านคุณเจอเหตุการณ์ที่ทำให้คุณคิดมากแล้วก็เจอกับเหตุการณ์ที่แบบนอนน้อยพักผ่อนน้อยนอนไม่ค่อยหลับอะไรประมาณนี้ค่ะเป็นโรคเครียดอะไรประมาณนี้คุณจำเป็นที่จะต้องพักผ่อนนะคะแล้วก็ เมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่คุณพักผ่อนอย่างเต็มที่และคุณรู้สึกว่า สมองมันปลอดโปร่งอะค่ะเดี๋ยวคุณจะหาทางออกได้เดี๋ยวคุณจะคิดได้ว่าปัญหาเนี้ยต้องแก้ยังไงชีวิตคุณจะต้องไปทางไหนและเหตุการณ์แบบเนี้ยมันจะต้องแบบแก้ไขไปในรูปแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ทาโร่ขยายให้กับคุณหน่อยนะคะ คุณชาวกองที่3สิ่งที่คุณอยากได้เนี่ยมันอยู่สูงมากเลยนะคะ สิ่งที่คุณอยากได้เนี่ยถ้าคุณอยากได้คุณจะต้องปีนขึ้นไปเอา เมย์บอกเลยว่ามันไม่ง่ายแต่สุดท้ายแล้วมันจะสำเร็จ ในเวลาเนี้ยคุณอาจจะไม่รู้ว่าทำยังไงถึงจะได้ คุณอาจจะมีความคิดที่แบบ อยากที่จะประสบความสำเร็จตรงเนี้ย แต่คุณแค่รู้สึกว่าทำไมเส้นทางที่คุณเดินเนี่ย มันดูยากจังเลยมันดูมืดจังเลย เมย์อยากจะบอกกับคุณนะคะว่ามันเป็นไปได้คำว่ายากเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามันเป็นไปไม่ได้นะคะ ถึงต่อให้คุณจะรู้สึกว่ามันยากเนี่ยแต่ขอให้คุณรู้ไว้นะว่ามันจะเป็นไปได้ความสำเร็จที่คุณปรารถนาไม่ว่าจะด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความมั่งคั่งความร่ำรวยการเงินการงานความรักเนี่ยสุดท้ายแล้วอะค่ะมันจะสำเร็จ สิ่งที่คุณปรารถนาไว้มันจะสำเร็จเพียงแค่ณเวลาเนี่ยตัวคุณรู้สึกสับสนตัวคุณอะรู้สึกว่าไม่รู้จะทำยังไงตัวคุณอะยังหาทางออกไม่ได้ว่าจะไปทางนี้ดีจะไปทางนั้นดีหรือว่าจะต้องตัดสินใจยังไงแม่ท่านถึงบอกให้คุณพักผ่อน เพราะว่าบางครั้งอะค่ะคุณคิดมากจนเกินไปคุณคิดมากคุณแบบเผชิญกับสภาวะของคนที่แบบคิดไม่จบอะคิดไม่ตกอะคิดไปเรื่อยๆอะค่ะแล้วมันทำให้คุณรู้สึกเครียดและนอนน้อยพักผ่อนน้อยแล้วคุณก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงดีเพราะว่าความคิดของคุณนะคะมันดูฟุ้งซ่านไปหมดมันดูแบบเยอะไปหมดอะเพราะว่าคุณคิดเยอะเกินไป เมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่คุณพักผ่อนแล้วคุณพักสมองของตัวเองเนี่ยหยุดความฟุ้งซ่านหยุดความคิดมากเนี่ยเดี๋ยวคุณจะหาทางแก้ไขได้เดี๋ยวคุณจะหาทางออกได้ตัวคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความลังเลใจแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความกลัวมีปัญหาบางอย่างที่คุณไม่กล้าพูดกับใครไม่กล้าปรึกษากับใครกลัวว่าถ้าพูดไปแล้วเนี่ยปรึกษาไปแล้วเนี่ย เขาจะไม่ได้เห็นด้วยกับความคิดของคุณ ทีนี้ค่ะประเด็นเลยก็คือว่าแม่ท่านอยากจะบอกกับคุณว่าสิ่งที่คุณปรารถนาและสิ่งที่คุณต้องการอ่ะมันเป็นไปได้มันเป็นจริงได้ เพียงแค่ตัวคุณน่ะต้องวางแผนให้ดีๆคิดให้รอบคอบคิดให้ละเอียด และก็พยายามที่จะพิชิตสิ่งนั้นมาให้ได้ด้วยความชัดเจนของคุณด้วยความหนักแน่นด้วยความมั่นใจ ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะมันจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อคุณมีความมั่นใจและเชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณจะทำได้ แม่ท่านอยากให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองนะว่าทุกๆสิ่งมันเป็นจริงได้และคุณสามารถที่จะทำให้มันเป็นจริงได้ ด้วยความเก่งของคุณด้วยสติปัญญาของคุณณเวลาเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่คุณหาทางออกไม่ได้กับปัญหาที่คุณกำลังเจอ ความต้องการที่คุณกำลังอยากได้เนี่ยคุณไม่รู้ว่าคุณต้องทำยังไงคุณถึงจะได้มันมา ทีเนี้ยค่ะแม่ท่านนะบอกว่าคุณจำเป็นที่จะต้องปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระแล้วก็คิดไปในแบบเชิงบวกแล้วก็ใช้ชีวิตของตัวเองให้แบบมีความสุข ให้มากๆอะค่ะ ให้โฟกัสที่ตัวเองก่อน แล้วก็พยายาม ความพยายามเท่านั้นค่ะที่จะทำให้คุณนะประสบความสำเร็จ คุณจำเป็นที่จะต้องทำงานกับมันอย่างหนักเลยล่ะ ถามว่ามันยากไหมมันยากแต่ถามว่ามันเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปได้ มันเป็นไปได้ค่ะแม้ว่ามันจะดูยากมากๆแม้ว่ามันอาจจะดูเกินตัวคุณแม้ว่ามันอาจจะยิ่งใหญ่มากสำหรับคุณในเวลานี้ แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะแม่ท่านอยากให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็มีความศรัทธาในตัวคุณเอง ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นได้ด้วยสติปัญญาของคุณด้วยความพยายามของคุณด้วยความสามารถของคุณ เดี๋ยวแสงสว่างอะค่ะจากในที่มืดเนี่ยเดี๋ยวคุณจะเห็นเองเดี๋ยวคุณจะได้เห็นแสงสว่าง ในที่มืดเส้นทางที่คุณเดินไปณเวลาเนี้ยคุณอาจจะรู้สึกว่ามันมืดจังเลยหาทางออกไม่ได้ไปทางนั้นก็ไม่ได้ไปทางนี้ก็ไม่ได้มองอะไรไม่เห็นเลยไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงไม่รู้ว่าจะไปทางไหนแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะแม่ท่านบอกกับคุณนะว่าพักก่อน โฟกัสที่ตัวเองก่อนเติมพลังใจเติมพลังกายให้ตัวเองก่อนก่อนที่คุณจะออกสู่สนามรบก่อนที่คุณจะออกสู่เส้นทางของตัวคุณเองอะค่ะ พักผ่อนให้มากๆดูแลจิตใจของตัวเองแล้วก็เติมไฟให้ตัวเองเติมพลังให้กับตัวเองด้วยความเชื่อด้วยความศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นในตัวคุณเองแล้วเดี๋ยวคุณนะคะจะได้เจอแสงสว่างที่ก่อนหน้าเนี่ยคุณไม่เคยเห็นเดี๋ยวคุณจะได้เจอทางออกเดี๋ยวคุณจะได้เห็นแสงสว่างที่แม่ท่านจะประทานมาให้กับคุณ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแสงสว่างมันจะเกิดขึ้นได้ค่ะก็ต่อเมื่อคุณมีความเชื่อและมีความศรัทธาศรัทธาในตัวคุณเองเชื่อมั่นในตัวคุณเองแล้วก็ขอให้เชื่อว่าคุณจะทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะดูยากสำหรับคุณในเวลานี้แต่แม่ท่านบอกว่ามันเป็นไปได้และมันจะประสบความสำเร็จด้วย อย่างที่บอกว่าความสำเร็จเนี้ยค่ะมันไม่ได้มาง่ายๆมันจะต้องมาพร้อมกับความพยายามอย่างหนักเลยนะ การที่คุณพยายามทำบางสิ่งบางอย่างทำอย่างต่อเนื่องอะค่ะเดี๋ยวมันจะเห็นผลลัพธ์เดี๋ยวมันจะประสบความสำเร็จทั้งนี้ทั้งนั้นขอให้คุณเติมไฟให้กับตัวเองพักผ่อนให้มากๆดูแลกายดูแลใจของตัวเองสุดท้ายแล้วอะค่ะพลังกายพลังใจของคุณนี่แหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไม่มีกำลังใจกายคุณไม่พร้อมความสำเร็จไม่มานะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะประสบความสำเร็จ สิ่งเดียวที่คุณจะต้องเตรียมในเวลานี้นั่นก็คือกายพร้อมใจพร้อม เมื่อไหร่ก็ตามที่ใจของคุณพร้อมกายของคุณพร้อม เดี๋ยวสติปัญญาของคุณจะเกิดขึ้น คุณจะมองหาทางแก้ไขปัญหาได้ คุณจะมองหาแนวทางช่องทางที่คุณจะต้องไปในเส้นทางนั้นๆของคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณจำเป็นที่จะต้องพักผ่อนแล้วก็ปล่อยวางเรื่องเครียดๆบางเรื่องที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ เพราะจากหน้าไพ่ณช่วงเวลานี้อะค่ะ ตัวคุณค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดมาก ในบางท่านคุณประสบกับปัญหานอนไม่หลับนอนไม่พอ แล้วเวลาที่คุณนอนไม่หลับนอนไม่พอเนี่ยค่ะ มันส่งผลต่อระบบประสาทระบบสมองของคุณแล้วก็ร่างกายของคุณด้วย เพราะฉะนั้นนอนให้พอนอนให้เต็มอิ่มค่ะ พักกายพักใจและเดี๋ยวไอเดียของคุณ สติปัญญาของคุณ การแก้ไขปัญหาทุกอย่าง คุณจะหาทางออกได้ค่ะ คุณชาวกองที่3นะเมย์เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณนะคะ ประสบความสำเร็จอย่างที่คุณปรารถนามุ่งมั่นตั้งใจไว้นะคะ สิ่งใดก็ตามค่ะที่คุณพยายามทำอะเมย์มั่นใจว่ามันจะไม่สูญเปล่า ความพยายามอะคะมันไม่มีคำว่าสูญเปล่าหรอก เดี๋ยวถ้าเกิดว่าทางเนี้ยมันตัน เดี๋ยวคุณจะได้เจอเส้นทางใหม่ เดี๋ยวคุณจะได้พบกับเส้นทางใหม่ๆ ที่จะให้คุณได้เดินไปนะ คุณชาวกองที่3ค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ